เครื่อง CT scan ฮะ
ครับ ยังเพิ่งวิ่งมาที่นี่ครับครั้งแรกเลย
นายกสแกนหน่อยสิ
ท่านนายกท่านอธิการเชิญถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
อันนี้สแกนสมองก็ได้นะครับ
แซวแซวนายก
เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจดทะเบียนเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ก็เซ็นทะเบียนสมาคมเก่าเซ็นทะเบียนผมเป็นเขียนโครงการนี้
ตอนนี้นะครับหนึ่งสอง
ลงคนแรกเลย100,000น้องเสีย100,000น้องโจ100,000แล้วก็พี่สิทัศน์ 1,000,000แล้วก็มีพี่ใหญ่มาช่วยพวกนี้ครับลงเลยครับ
โอเคครับ แล้วพื้นที่ใช้ประโยชน์คือห้องนี้ใช่ไหม
ไม่
อ๋อมีอีก
ข้างหลังอีก2ห้องครับ
อีกสองห้อง
ปลอดเชื้อที่ทันสมัยที่สุดนะครับเบอร์ อันนี้เป็นเครื่อง HEPA นะฮะเครื่องฆ่าเชื้อแล้วก็ตัวนี้ตอนที่โควิดเนี่ยผมเขียนการรักษาทันตกรรมโดยที่
มีสองเตียง
ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดก็คือเครื่องนี้เป็นเครื่องดูดแอโรซอลดูดละอองฝอยนะครับแล้วก็นี่มี HEPA แล้วเราก็ต่อสายแลนมาแล้วมี portable X-ray สำหรับเฉพาะจุดด้วยแล้วก็จาก CT scan ก็มาตรงนี้เปิดจอตรงนี้ได้เลยนะครับหมอก็ทำงานตรงนี้
วันนี้ผ่าตัด
มีสองห้อง
ระบบดิจิตอลทั้งระบบนะฮะ
ใช่
ทำรากฟันเทียมก็ได้ครับเลย
ครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานตอนนี้
ห้องนี้น่านั่งมากเลยมันเย็น
มีระบบ HEPA ระบบปลอดเชื้อ autoclave มีเอ็กซเรย์แบบเฉพาะจุดก็มีนะครับ แล้วก็เราจะมี mobile unit อีก15 unit เป็นบริวารแต่ว่า สามารถทำได้ทุกอย่างไอ้นั้นประมาณตัวละ 150,000แล้ววิ่งไป
อ๋อ
support หน่วยใหญ่ของหน่วยงานทางการพระราชทานนะฮะ ไปถึงตั้งปุ้ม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 แล้วก็ทำงานได้เลยเป็นแบบวันละเป็นพันคนเลยครับ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมดรแบงค์
สวัสดีครับเด้อครับ
มาถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูปตรงนี้
มาเป็น
ขออนุญาตครับ
มา
คนไข้
ให้เราต้องอยู่ตรงนี้ป่ะต้องมา
พรีเซนเตอร์ในแบงค์มา ไม่ได้อยู่กลางครับไม่
เออ
ได้อยู่กลาง
ให้ไปละ
เดี๋ยวอ้วนนะไม่ได้อยู่ข้างอ่ะ
แหมปู
เข้ามานะเข้ามาเดี๋ยวน้องก็ถ่ายรูป เข้ามาเลย
เชิญนะเชิญเดี๋ยวฝากเตอร์ถ่ายได้ฝากเตอร์ถ่าย
ไก่ไปไหน